ดีจ้ะ ไปรับ น้อยหน่าจากน้องลิน ที่แจ้งวัฒนะ นี่แต่หน่วยเป็นแต่แซ่บ เบิ่งดูเนี่ยค่ะพุ่นน่ะ เต็มลังอยู่จ้าเนี่ย เต็มลังเลยค่ะเต็มลังเต็มลัง น้องนาลินเอามาฝากพี่น้อยที่เก็บมาจากโคราช บ้าน พรินนะจ๊ะ นี่อันนี้ปิ เอาแยก เดี๋ยวจะแยกนะคะลูกไหนที่มัน โอ้เป็นแต่แสบให้พี่น้องเอ้ย ปีคาต้นเด้อนี่ สุกคาต้นก็มีกิน ควร ไม่ได้จะมากินบักเขียบน้ำกัน น้อยหน่าเมคอินโคราชนะคะ เอามาจากโคราชนะคะวันนี้ ขอบคุณนะคะน้องนารินพี่น้อยคิดอยากกินน้อยหน่าพอดีเลย กำลังเลี้ยงจ้ะอุ้ยสุกก็มีอุ้ย นู่นน่ะ โอ้ไม่ดูสิเนี่ย ดู แยกไว้แยกไว้พับไว้ เอาไว้กิน อีกวันสองวันก็ได้กินแล้วนะจ๊ะ นี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆได้ละเนี่ยไม่มี ลูกเล็กที่ไหนลินเอ้ยมันมีแต่ลูกใหญ่ๆได้ล่ะ ดูสิคะ ใส่กล่องเบลเลอร์เบเตอร์มาฝากพี่น้อยนี่ คุณอดิเทพ คุณมากินสิคะนี่มันสุกนี่ก็มีนี่ พ่อ มาแม่นี่เด้สุกคาต้นก็มีเนี่ยมาเอา ดูคุณนะ คุณนะ ปี มันเละเลยก็มีแต่ไม่เป็นไรยิ่งชอบยิ่งชอบ แห้งเละแห้งสอบด้วยจ้า พูดอะ โอ้โห ดูสิคะ มาเด้อมากินบักเขียบน้ำกันจ้า พูดนะโอ้ยอันนี้แห้งหน่วยใหญ่ โอ้ ลูกเบลเลอร์เบเต๋อ เลี้ยงใส่กระด้งไว้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็คอยมาบีบกิน ของชอบของจิรภานะคะ โอ้ยพูดนะ พูดนะจ้า มึงรู้ยัง ปีเลย คุณอดิเทพผา พ่อ มาแม่ ลดเสียงทีวีลงหน่อย อืมคุณหน่อยบอกไง
อันนี้ก็พอแล้วเนี่ยก็เบิดแล้วเนี่ย
บนมันยังไม่สุกคุณจับไอ้ที่มันสุกไปไอ้บางลูกลูกก็สุกบางลูกก็ไม่สุก
เอาคือว่าสิบ่สุกเอาไว้พูดอันนี้
ไม่อันนี้มันมันมันเป็นอะไรที่แบบ แค่ นั่นก็ กินได้แล้วนั่นน่ะอันนั้นน่ะ ป๊าดพี่น้องมาเบิ่งเขานะ เต็มเลยจ้า เทหล่นเนาะ มันแข็งแข็งอยู่ดอกเอ้าโอ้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  โอ้ โอ้ คุณอาจ้าโอ้ยคุณอาบักเขียบบักเขียบ บักเขียบน้องลิ้นนำมาฝากจากโคราช อันนี้ถาดนี้มันสิสุกเลยไง นี่ กินได้เลยเนี่ยถาดเนี่ย ถาดนี้ปิเลยคาต้นเลยเนี่ยแกจัด เบิ่งดูเนี่ยเบิ่งสิหมุนอันนี้ให้เบิ่งได้จ้ะเด้อ มาได้จะไม่กินบักเขียบน้ำกันจ้า น้อยนา ฤดูน้อยนานะคะ โอ้คุณน่ะ โอ้โห สุดยอดเลยเนี่ยดูสิคะ เอาหมุน ดูสิคะ อือหือคุณน่ะ บ่ได้จ้ามุทะลุจอมากินบักเขียบน้ำกัน อื้อยังไงจะหน่วยใหญ่ๆตัวยันลิ้นเอ้ยมันเป็นหน่วยน้อยด้วยนี่ ลูกใหญ่ด้วยล่ะนี่ แกบอกว่ามันจะวายแล้วมันจะหมดแล้วว่างั้นโอ้โหดูสิคะอยู่ในกรุงเทพหากินยากเนาะ มันต้องอยู่ต่างจังหวัดมันสิหากินง่าย มาได้จ้ามากินบะเขียบน้ำกันจ้า แซ่บด้วยนี่นี่ดิ ดูนะ หน่วยนี้มันแตกแตก แก่จัดปิเลย นี่ดูสิ นี่ ดูดูนะ โอ้ อืม สะใจเถอะเนาะเนาะเนาะโอ้หน่วยนี้ก็ นะ ดูสิคะ นี่ โอ้ดูนะ ลูกนี้ก็ยิ่งแก่เลยเนี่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 ยใบยังสดๆอยู่เนี่ย แสดงว่าน้องนาลิ้นเด็ดมาเมื่อนี้เลยนี่เห็นบ่ ใบน้อยหน่ายังสดๆอยู่เลยนะจ๊ะดูสิ อืม ให้มัน ลืมต้นสักวันสองวันเดี๋ยวมันก็หวาน คุณนะพี่น้อง ดูสิคะ นี่ มันได้จะไม่กินน้ำกันจ้าดูสิคะ โอ้โห
หมอบอกโรคธรรมะ ของธรรมะของคุณไพบูลย์นะครับใช่หรือเปล่า คุณไพบูลย์ก็มีสสสักคนไม่มีลูกสองคน ไม่ให้ผมฟังด้วย มีการทำการทั้งเรื่องเลยอะไรไม่ต้องไปเกี่ยวกัน
อืม
ไม่มีปัญหา ยังไม่ได้ แต่ท่านมันอยู่ได้มันขอไม่ก็เลยแต่ไม่พูดอะไร แต่
นี่ค่ะมันได้มากินน้ำกัน
แต่คุณท่านก็เรื่อง
อืม
ของตัวเอง คือผมว่าคุณได้เป็นของตัวเอง แต่ทีนี้ผู้ชายอยู่ด้วยกันของตัวเองได้ ไม่ใช่ของคุณทำมาดูแลตัวเองรอบข้าง นะครับขณะที่การเลือกตั้งรอบหน้าครับคุณไพศาลพูดในส่วนของมองไม่เห็นเลยว่ากรรมการบริหารพรรคจะประกาศอุ๊งอิ๊งจะนำประเทศชาติระดับประเทศได้
อืม
โดยเฉพาะเลขาธิการพรรคของคุณไพบูลย์ในนามการเมือง จะดูแลตัวเองผู้คนสำคัญมันจะสำเร็จหรือล้มเหลวเป็นที่คำถามของได้ครับ ถ้าหากไปเรียกร้องความชัดเจน ผู้
อืม
ได้ครับคุณไพศาลยังฝากไปถึงบิ๊กป้อมด้วยนะครับฝาก ในฐานะอดีตคนทำงานร่วมกัน ก็คุณไพศาลเป็นคนเคยเป็นอดีตนักการเมืองที่ปรึกษาของบิ๊กป้อมมาก่อน ฝากถึงบิ๊กป้อมว่าความเชื่อที่ขาดแข็ง แม้เป็นยาขม แต่ก็อาจจะรักษาโรคได้ แต่ของหวาน อาจทำให้ระดับเบาหวานเพิ่มขึ้น
อืม
โดยเฉพาะพระมีสติปัญญามีประสบการณ์ทางการเมือง
ใบยังสดๆอยู่เลยนี่แสดงว่าสุกคาต้นเลยนี่
อะไรเป็นของขมมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ตนเองต้องพิจารณาเองเท่านั้น ตัวเองด้วย อ๋อ ผมเป็นยานะ ผมไม่ได้ผมว่าอาจจะเป็นยา หวานกินได้ เกี่ยวอะไรครับ ชอบ
นี่จ้า อืม อืม อันนี้ก็ซุก นี่นะคุณนะ อืม ขอบคุณน้องลินน้องกุ้งนะคะ กับลุงนะคะ กับยายที่อยู่โคราชเด้อ แม่น้องลินด้วยเด้อ ที่เอามาฝากนะคะนี่ ได้กินแล้ว คิดอยากกินน้อยหนา ว่าจะไปตลาดสี่มุมเมืองซื้อน้อยหนากินด้วยซ้ำ คิดอยากกิน อืม ไม่ได้จะไม่กินบักเขียบน้ำกัน อยู่บ้านน้องตุ้งเยอะมาก บ้านน้องลินเยอะมากที่โคราช อร่อย บ่มไว้จักมื้อสองมื้อยังพอดีแซ่บ อืม อืมอันนี้กับซุปคือกันเนี่ยคุณนะ ดูสิคะอ้าว โอ้โห อืม เฮ้ย อ๋อ อิ่มแล้วจ้าแบบเนี้ย อ๋อ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ รอให้มันนิ่มกว่านี้ก่อน นี่จ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีจ้า